สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ในช่องรถมือสองคันพิเศษการันตี by ตี๋นะครับ ใครเป็นขวัญใจนะครับ Honda Civic ตัว FC นะครับ ปี 2018 2017 นะครับ นี่ครับ เรามีมาให้ลูกค้าเลือกถึง 3 ตัวเลยนะครับก็จะเป็นตัว EL แล้วก็ตัว E นะครับ สีบรอนซ์สองคันนี้จะเป็นตัว E นะครับ ส่วนสีเทาดำคันนี้จะเป็นตัว EL คือตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดของแต่ละคันแบบคร่าวๆนะครับ เราเริ่มจากตัวท็อปกันก่อนเลยนะครับ ดูนะครับ Honda Civic FC นะครับ ใครกำลังมองหาอยู่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะครับ Honda Civic FC ปี 2017 ราคา 659,000 นะครับ บอกเลยว่าเดิมทุกอย่างนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมแบบโครเมียมหล่อๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าคู่นะครับ เดี๋ยวดูยางนะครับ ยางปี 2020 นะครับ แม็กเดิมโรงงาน ยางเดิมโรงงาน ทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ ขับเดิมๆหล่อๆแบบนี้โทรหาตี๋ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในกันนะครับสักนิดนึง โอเคครับ ดูนะครับ หล่อๆเลยพวงมาลัย multifunction นะครับพร้อมระบบ cruise control นะครับสองแบบ ระบบ push start อีกด้วยนะครับ ดูน็อตนะครับ จะต้องมีที่ป้ายแบบนี้นะครับ ของ Honda นะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับ นี่ครับ Honda Civic FC นะครับผม 1.8 EL ราคา 659,000 รถปี 2017 นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่160,000นะครับ ถือว่าไม่เยอะเป็นรถหน่วยงานปลดละวางนะครับ อยากทราบรายละเอียดคันไหนนะครับ โทรมาที่เบอร์ตี๋หรือ add ไลน์ที่เบอร์ตี๋ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตี๋จะพาดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่ามีหลายคันนะครับ นี่ครับ ดูภายในนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูน็อตนะครับ โอเคครับ อันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ หากใครสนใจสีนี้นะครับ เป็นตัว EL นะครับ โทร 0611936264 นะครับผม ตี๋เพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับแต่คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวตี๋พาชมละเอียดตัวนี้เป็นตัว E นะครับ เป็นตัวล่างจะไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ แต่สิ่งที่ได้เหมือนกันคือเป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ แต่ล้อจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ สังเกตดู ล้อจะคนละแบบ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดข้างในนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction แต่ของตัว EL อ่ะเขาจะมีตัว cruise control ฝั่งนี้มาให้ ซึ่งตัว E จะไม่มีนะครับ นอกนั้นก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรายละเอียด Honda Civic FC นะครับ 1.8 ตัว E ราคา 635,000 ปีรถปีเดียวกันแต่เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 97,000 นะครับ ไม่ข้ามแสน เป็นรถหน่วยงานปลดละวางเช่นกันนะครับ บอกเลยว่า หล่อๆแบบ3สไตล์นะครับ ดูนะครับ โอเค รีวิวแบบคร่าวๆนะครับหากใครสนใจคันไหนสีไหนโทรมาครับตี๋ยินดีให้บริการทุกคนนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมย้ำว่าเดิม ดูนะครับน็อต ไม่มีการถูกเปลี่ยนนะครับ ที่เก็บของ นะครับเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง โอเคเดี๋ยวตี๋พาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ Civic FC เช่นกันนะครับสีบรอนซ์เงินเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารถคันนี้ปีอะไรเลขไมล์เท่าไหร่และเสนอขายที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ดูเลยครับ Honda Civic FC นะครับปี 2017 เหมือนกันนะครับเป็นตัว E นะครับ 1.8 ราคา 629,000 นะครับ คันนี้ใช้งานน้อยมากๆครับเลขไมล์แค่ 60,000 โลนะครับ อย่าลืมนะครับรถ มีน้อยนะครับไม่ได้มีอย่างละคันนะครับสนใจคันไหนหรือชอบคันไหนโอนจองเข้ามาที่ตี๋อยู่ต่างจังหวัดเราจัดไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับพวงมาลัยเหมือนเดิมครับเนื่องจากไม่ใช่ตัว EL นะครับตัวระบบ control ตรงนี้จะไม่มีมาให้ครับผม น็อตนะครับต้องมีสีแต้มแบบนี้คือสีเดิมโรงงานนะครับ ดูนะครับ ภายในสวยมากๆครับทุกคันนะครับรถคัดเกรด A ให้ทุกคันนะครับ รถคัดเกรด A ให้ทุกคันนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับน็อตเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ E85 นะครับแสดงว่ากระจกนี้เดิมจากโรงงานนะครับ Honda ต้องมี E85 ทุกคันนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับหล่อๆแบบ3สไตล์ไม่เหมือนกันนะครับเลขไมล์ต่างกันนะครับเป็นตัว E กับตัว EL นะครับอย่าลืมนะครับหากใครนะครับสนใจ3คันนี้นะครับโทรมาที่เบอร์ตี๋นะครับ0611936264นะครับผมรับประกันในเรื่องของความเป็นเกรด A และรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ เชื่อมั่นในคุณภาพของผมนะครับไว้ใจผมโทรหาผมได้เลยนะครับผมรับประกันทุกกรณีนะครับ เดี๋ยวตี๋จะลาไปกับ Civic 3คันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องตี๋ด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับ FC ทุกคนนะครับที่รับดูรับฟังนะครับ หากอันไหนที่ตี๋พูดผิดไปนะครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ